เที่ยวนครนายกแบบไม่จกตาไม่จกใจกันจ้า ในเมื่อมีเวลาน้อยแสนน้อยลาบ่อยๆก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ งานนี้เลยต้องหาที่เที่ยวแบบใกล้กรุงกันไปเลยสิคะ นครนายกจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแต่อัดแน่นไปด้วยที่เที่ยว งานนี้หน้าฝนแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลย ที่แรกที่เราจะต้องแวะเช็คอินเขื่อนขุนด่านปราการชน เขื่อนสำคัญสันเขื่อนที่เป็นคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก โดยยาวถึง 2,593 เมตร และสูงถึง 93 เมตร
Wow.
อ้าว แวะสูดอากาศสดชื่นของธรรมชาติที่นี่เพื่อเติมพลังกันซะหน่อยนะคะ เอาสูด เลยจ้ะ ไปกันต่อแบบไม่ต้องพักเลยค่ะ นั่นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติบรรยากาศดีดี แต่ว่าคราวนี้บอกเลยว่าไม่หกเขมรตีลังกานะจ๊ะ ที่นี่เลยเขาช่องลม งานนี้ลงเรือกันไปเลยค่ะ โดยมีค่าบริการเช่าเรือนะคะ เพียงหัวละ 200 บาทเท่านั้น หรือถ้าใครที่อยากจะเหมาลำไปแบบ private นะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ งานนี้อย่าลืมใส่เสื้อชูชีพกันด้วยก็ต้องดูแลตัวเองและก็คนรอบข้างกันนิดนึงนะคะ นั่งเรือไม่นานชมนกชมไม้เทควิวไปยาวๆเลยนะคะ ก็ถึงแล้วที่เขาช่องลม แม้ว่าน้ำในเขื่อนเนี่ยจะสูงจนเต็มเขาช่องลม แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสวยงามของจุดนี้ลดลงไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังได้เห็นหินแปลกตามมากมาย ที่สำคัญการที่ได้นั่งเรือเข้ามาในช่วงหน้าฝนเนี่ยช่วยร่นระยะการเดินเท้าได้อีกด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตกเขาช่องลม สวยมากเขียวมาก unseen สุดๆไปเลยนะคะ บอกเลยว่าสดชื่นค่ะ โอ้ยมางานนี้บอกเลยว่าคุ้มคุ้มสุดๆไปเลยจ้า มาถึงเขาช่องลมทั้งทีบอกเลยว่างานนี้ยังไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังมีภารกิจค่ะ เราจะต้องตามหาน้ำตกลับ เอาละสิ งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเข้าง่ายสุดๆก็ต้องช่วงน้ำในเขื่อนสูงเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าในช่วงน้ำแล้งเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องเดินเท้าเข้าป่ามาซึ่งมันไกลมากๆ งานนี้จะต้องนั่งเรืออย่างเดียวค่ะ บอกเลยว่า มันจะต้องอันซีนมาก นอกจากนั้นแล้วนะคะทริปนี้เนี่ยยังมีความ unseen ซ่อนอยู่อีกมากมายเลยละค่ะและอีกหนึ่งความลับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้เห็นเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นและช่วงที่น้ำในเขื่อนสูงแบบนี้นะคะนั่นก็คือต้นน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ค่ะนั่นก็คือที่นี่เลยปลายน้ำของน้ำตกเหวนรกน้ำตกชื่อดังแห่งเขาใหญ่น้ำตกที่ทอดสาดกระเซ็นยาวมาจนถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่นักท่องเที่ยวจะมีโอกาสได้เห็นเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะคะบอกแล้วว่าเที่ยวหน้าฝนต้องสนุกแน่นอนค่ะ unseen สุด อย่าลืมนะคะแวะมาชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินครนายกพระบรมชนกชลพัฒน์ที่มาที่เดียวเนี่ยเราจะได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของเมืองนครนายกเลยละค่ะ นอกจากประวัติของเมืองนครนายกแล้วนั้นนะคะเรายังจะได้รู้จักถึงการกำเนิดของเขื่อนขุนด่านปราการชลอีกด้วยนะคะทุกคน เดินทางมาสักพักท้องก็เริ่มร้องกันแล้วใช่ไหมล่ะคะทุกคนมันหิวแล้วเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปที่ร้านเด็ดค่ะที่อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนนี้เองค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านชั้นหวังเลสเตอรองร้านอาหารไทยอีสานใต้และฝรั่งเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยล่ะค่ะเมนูเด็ดที่สั่งมาแล้วไม่ผิดหวังนั่นก็คือไก่ย่างชั้นหวังคลุกเคล้าซอสสมุนไพรย่างจนสุกหอมทั่วตัวโอ้โหน้ำลายไหลแล้วแม่จ๋าแกงส้มเนื้อปลากระพงยอดมะพร้าวถ้วยนี้ร่อยแรงเลยค่ะบอกเลยว่ามีเครื่องแกงที่เป็นเอกลักษณ์ของทางภาคใต้ด้วยนะคะและถ้าอยากกินหมูฮ้องของเด็ดเมืองภูเก็ตที่นี่ก็มีให้ชิมแบบเต็มคำ เด็ดมากค่ะและที่ไม่ควรพลาดค่ะขนมสาคูมะพร้าวอ่อนเม็ดสาคูแท้ๆเนี่ยส่งตรงวัตถุดิบมาจากจังหวัดพัทลุงกันเลยทีเดียวโอ้โห มันเด็ดค่ะทุกคนมันเลิศ นอกจากเที่ยวสนุกแล้วเราก็ต้องหาบุญเข้าตัวกันซะหน่อยค่ะที่วัดเขานางบวชวัดเก่าแก่อายุเกือบ200 ปีเลยค่ะทุกคนมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานเดินขึ้นบันได227 ขั้นขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทจำลองและองค์พระประธานพรที่นี่เนี่ยมีตำนานพบสมบัติใต้องค์พระคนที่ขโมยไปต้องขนกลับมาคืนเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยให้ความเคารพแบบสุดๆและนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะบูชากันนะคะ อย่าลืมค่ะสิ่งที่สำคัญเตือนมาทุกๆครั้งนั่นก็คือท่องเที่ยวให้สนุกห่างไกลโควิดเราก็ต้องเที่ยวด้วยวิถี New Normal นะคะสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะทุกคนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้า